สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยสภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ สอง ปีเลยนะคะ Mazda cx3 เครื่องยนต์ สอง ผ่านเกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทไมล์หกหมื่นแท้นะคะ ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มาก ๆ เลยนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เก้าพัน บาทนะคะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หมื่นแปดพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพดีสวยขับดีน่าใช้แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Skyactiv Technology แล้วนะคะ ขับดีมาก ๆ เลยค่ะ body สวยไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ ภายในสีดำแนวสปอร์ตค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ แอร์แบ็กคู่นะคะ ขับดีพร้อมใช้งานค่ะ ไมล์หกหมื่นแท้นะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Mazda cx3 นะคะ เครื่องยนต์ สอง ผ่านเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบหก ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ